มาเดี๋ยวพาตัวไอ้กุหลาบ ม้านี่กัน นี่ที่สำคัญจริงนะหนึ่งคือถ้าหากคุณมีอีโก้คลิปชิ้นเนี้ยรีเอะมันอันตรายมากถ้าหากคุณไม่เล่นพวกแวมไพร์อ่ะมันจะแปะบีทุกสิบทุกเทิร์นเราอ่ะ อย่าเล่นเลย ไปดีกว่า มาเริ่มเลยเห็นไหม ผมแนะนำสุดๆนะคือด่านเนี้ยเล่นทีมเหอะกับเกินสี่สิบเก้าอ่ะมันจะง่ายมากๆสโลมันแค่ความสามารถนิดหน่อยอ่ะตัว ผมแนะนำตัวอะไรก็ได้ไม่ไม่จำเป็นแต่ถ้าจริงสุดคือเรื่อง support นะเป็นตัวของหงลู่กับเกเกอร์ของร้านนี้พอเหลือเอามาตกแต่ง ไป มา เปิดมาก็ ชนให้ชนะพอชนเลขหลังนะเห็นเลขหลังนี้ไหมมันจะแปะเลขต้องรับเจอโคตรเยอะเลย ก็ชนให้ผ่านพอ อู้เกือบ ช่วงแรกเราจะเน้น ความสติกับฟาร์มเหรียญช่องเหรียญของรุ่นนี้ก่อนนะคือยื้อไงก็ได้ให้ Rodion รอด ห้ามตายก็พอ แต่มีแค่นี้เลยช่วงต้นเกม อันนี้เหรียญสองมาแล้วอันนี้ก็เหมือนเดิมก็แค่กดชนสีฟ้าสีฟ้าของ Rodion คือชนไหวอยู่นะไงก็ผ่านกับข้ามมันตายแน่นอน อันนี้เธอสองผมกดป้องกัน จะไม่สู้นะป้องกันเหรียญเขียว เดี๋ยวเขารู้คือการป้องกันคือการ discard ถ้า Rodion ตัวนี้ discard มันจะได้โล่จากเหรียญเหรียญเหลือง ให้รีบหน่อยนะ นี่โล่จะมาเป็นร้อยกว่า ถ้าคุณจะโล่ตามภาพเนี้ย คือจะเยอะมาก งั้นช้อยผ่านก็พอ แพ้ก็ไม่เป็นไรแค่เจ็บนิดหน่อย เลือดหายหวบเลย อ่ะต่อ อันนี้เหมือนเดิมแค่ชนให้ผ่านเดี๋ยวผมเอาม่วงพอ อันนี้บล็อก ถ้าเสียโดนดิการ์ดจะได้โลเยอะนะโอเค อันนี้ก็ชนให้ผ่านก็พออะไรก็ได้ อันนี้แหละ หลักการคือเหรียญแดงอะ เราชนปุ๊บเราโลไปบล็อกต่อบล็อกกดก่อนนั้นเราค่อยเอาสีที่ต้องการชนไปชนทีหลังสุด ถือว่าฝึกเกมนี้เล่นแทนตัวด้วยเพราะเรื่อง speed มันสำคัญจริงๆกับเกมเนี้ย โลเยอะตีไม่เข้าเลยดิ มาอันนี้งอมาแล้วก็ตีมันต่อ บล็อกเหมือนเดิมไปชนไอ้นี่ ไหวละ ตีโลแบบทำไมเข้าอะโลอย่างเยอะ นี่เนี่ยสุพี่เล่นด่านนี้ก็ปานี่เลยก็คือตีโล่ตีโล่ตีโล่ ไม่ถึงตีเราเราตีเราโล่นะไม่ใช่ตีโล่มัน อ่านี่อันนี้เหรียญโหดมากบล็อกก็ได้สองอันนี้พอ ก็อันนี้บล็อก เอาบล็อกอันนี้ เพราะอย่างเงี้ยเรากดบล็อกนี้มันจะดิ้นอันบน จริงตีมีเท่ากันดีกว่า บล็อกก่อนอะอยากอยากบล็อกเฉย กลัว กดไปก่อนแล้วก็ชนให้ผ่านก็พอ ในช่วงยี่สิบก็ชนให้ให้ผ่านจริงๆนะห้ามแพ้ เดี๋ยวก็ฟรีอ่ะแต่ตีนี่กัน ไม่เอาเอาเอาใหม่ใหม่ อันนี้กว่า อ่า ก็นู้นเอาโล่นี้ มองไปชน เพราะยังไงระหว่างทางก็ได้โล่อยู่แล้วเรา ก็ชนได้ผ่านทุกอันเลย นี่อย่างนี้ ถึงโล่บางแต่ยังไงก็ไหวอ่ะมาตีเราไม่เข้าแล้วช่วงนี้ เพราะ damage หลักของไอ้กุหลาบเนี่ยมันมาจาก Rupture ไม่ใช่จาก damage มันเลย damage มันตีแค่เราแทบไม่เข้าอ่ะ นี่เรามาทำฟาร์มโล่ไปเร็วก็ได้โล่เราเยอะมากเว้ย มา หลังจากนี้ก็สบายละ รู้เปล่าว่าผมคิดได้อยู่ P Enter อย่าหาทำนะเมื่อกี้ถ้าคุณเลื่อนเหลือโลคุณต้องกดบล็อกด้วยถ้าไม่บล็อกพวกนี้คุณตาย โอเคนะผมแนะนำให้คุณกดบล็อกทุก turn นะห้ามปล่อยบล็อกเด็ดขาดสักไม่แต่ครั้งเดียวไม่งั้นช่วงต้นคุณไม่มีโล่เล่นโล่คุณหายตายแน่นอน อ่านี่ต้นไม้มาละตีต้นไม้ไป ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะโล่อันนี้ แล้วก็ตีผ่านแค่นี้เอง มันจะเบรกแล้วมั้ง ไม่เห็นที่ปล่อยได้แต่ผมปล่อยเรื่องนี้นะ นี่ดีกว่า ทำไมก็ได้ห้ามให้มันตีเราโดนเนื้อเด็ดขาดอะโดนแค่โล่ก็พอห้ามโดนเนื้อไม่งั้นเรามันจะมีท่าหนึ่งของม้าเป็นท่ามาสลัดเลย ห้ามโดน ผมจะไม่ได้ท่าไหน เอาว่าห้ามโดนเด็ดขาด หรือโล่ก็พอ มันช้ากว่าชาวบ้านสักสองสาม turn อะ ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว ผมไม่เบรก อีกนิดนึง อ่ะมันจะเบรกก็เลือกแค่นี้ ผมกด damage นะ อย่าอย่าทำถ้าหากใครยังไม่ถึง ช่วงเอหลอดเบรกมันอะเหลือนิดเดียว นี่ผมกด damage ลงไปเลยไม่ต้องกลัว อุ้ยแต่ค่าชนโหดเลยเนี่ย ไม่เบรกชิบหายแล้ว ว้ายเกือบ มันจะหาในคลิปนี้ เว้ยต้องมาบังคับทางจริงเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เล็งให้หมดไหนเหรียญ อันไหนแรงๆก็ใส่ไปให้หมดเลยเพราะมันบางมากช่วงนี้ นะสักสองสาม turn น่าจะตายแล้ว เหมือนเดิมไอ้นี้เดี๋ยวผมจะบล็อกอันนี้นะเพราะโล่ต้องการโล่จะเยอะมาก โล่น้อยๆเริ่มไม่ไหวแล้ว อุ้ย เอ่อแป๊บหนึ่งนะ เอาว่าผมไปชนแล้วกันโล่ใส่กันดีกว่าอันตรายเกิน อ่าอันนี้ ชนได้ speed แล้วเออโอเคเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแผนเอานี้ โลไปอันหลัง อันนี้ผมจะปล่อยนะเพราะเราตีไม่เข้าอยู่แล้ว เข็นมงสู้เลย อันนี้ไม่ผมไม่ตีนะปล่อย อ่าโลบอกอันนี้ถูกต้องโอเคไป เหลือแค่นั้นจริงๆมันมีสูตรหนึ่งอ่ะเป็นถ้าคุณกดบล็อกระหว่างทางเพราะทีนี้มันจะเบรกรอบสองอ่ะถ้าคุณมันทำให้มันเบรกรอบหนึ่งคุณจะได้มันตีฟรีเลย อันนี้ผมรีบไหม เลยอาจจะลำบากนิดหน่อย หรือว่าคุณยัดอยู่จุดเดียวอ่ะยัด damage ลงไปเลยเริ่มเลยแค่นั้นอ่ะน้อยๆนี่ก็ไหว ตายไหมเลือดแค่สาม แปะหนึ่งนี่เรียบร้อยจบ